สำหรับใครที่อยากวาดแฟนอาร์ตกับผมนะครับ ส่งได้มาที่ กลุ่มของเรานะครับ ชื่อกลุ่มสุกิคุงกาชาทีเอ็กนะครับ
เรื่องนี้ไปดูเรื่องแรงๆของคนคุ้นเคยยังไงไปดู
สวัสดีครับผมนายองอาจ ชัยภูมินะครับหัวหน้า หน่วยกู้ภัยสว่างอริโยบ้านหมี่นะครับก็ได้รับแจ้งว่าชายเมาอาละวาด
อาสาสองคนนี้ได้รับแจ้งมีคนเมาอาละวาดครับนี่อยู่ใกล้มาถึงก่อนเลยเนี่ย
ป้าแจ้งว่ามีคนเมาอาละวาดเหรอ
ใช่ใช่
ใครอะ
ลูกป้าเอง
อ้าวแล้วอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
เออระวังระวังถามข้อมูลให้รู้เรื่องกันก่อนคนเมาอาละวาดเนี่ยสภาพเป็นยังไงอันตรายไหม
แล้วมีอาวุธร้ายแรงไหม
มีมีมีดปอกผลไม้
ฮะ มีดปอกผลไม้โอ้โห แค่มีดปอกผลไม้ ร้ายแรงกว่านี้ผมก็เจอมาแล้ว ป้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยเฮ้ยไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ฮะ
พี่จะไม่รอคนอื่นหน่อยอะ
โอ้ ยจะรอทำไมไอ้แค่มีดปอกผลไม้เนี่ยเฮ้ยไปช้า
เฮ้ยสบายแหมแค่มีดปอกผลไม้ วายมีดดาบทะลวงขวานฆ่าควายเลยเฮ้ยมีดปอกผลไม้ตรงไหนวะ
เฮ้ยไหนบอกมีดปอกผลไม้ไง
หวานไว้ปอกมะพร้าว
เออปอกได้
แล้วมีดดาบล่ะ
หัวชาแตงโม
ฮะ
ผ่าครึ่งแดงฉ่ำเลยว้าย เอาเฮ้ย เฮ้ยมันแตก เฮ้ยมันมาแล้วป้านำเลยว่าว้ายเฮ้ยหนีคุณอาสาหนีให้ทันป้านะลักษณะจะหนีกันบ่อยตามให้ดีเขารู้ทางจะได้รอด
มีอาวุธมีดมีดปอกผลไม้ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรพบผู้ป่วยถือมีดดาบยาวนะครับมือซ้ายนะครับแล้วก็ขวาน นะครับมือขวาเขาวิ่งสวนออกมานะครับเราก็ต้องรีบวิ่งถอนกำลังออกมา
ใช้มีดกับขวานปอกผลไม้แล้วใช้อะไรหุงข้าว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือไง
ขอขอบคุณคุณองค์อาจจายภูมิหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างอริโยบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเจ้าของเรื่องใช้อาวุธปอกผลไม้